เมื่อนายช่างสุดธรรมดาต้องมาสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไปจากเนื้อมือของพวกแก๊งค้ายาจอมชั่วเขาเลยเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นนักฆ่าสุดอำมหิตเพื่อออกตามล้างแค้นไอ้พวกที่มันพรากสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาไปสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังแนวล้างแค้นที่โคตรจะมันไม่แพ้กับจอห์นวิกอย่างหนังเรื่อง Silent Night ซึ่งการล้างแค้นของนายช่างธรรมดาในหนังเรื่องนี้มันจะสนุกและมันขนาดไหนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งโดยที่เขาคนนี้ก็คือไบรอันพระเอกของเราและในตอนนี้ดูเหมือนว่าไบรอันที่มีคราบเลือดเปื้อนตัวอยู่เขาก็น่าจะกำลังวิ่งตามอะไรบางอย่างอย่างร้อนรนระหว่างทางไบรอันไม่สนใจเลยว่าเขาจะต้องหลีกเลี่ยงใครมาบ้างไม่ว่าใครจะขวางทางเขาอยู่พระเอกของเราก็ไม่สนจนในที่สุดไบรอันก็ได้มาเจอรถ2คันที่กำลังขับตามไล่ล่ากันอย่างดุเดือดและรถ2คันที่ว่าก็น่าจะเป็นรถของแก๊งค้ายา2แก๊งที่คงจะเป็นอริกันเพราะว่าเจ้าพวกนั้นก็กำลังสาดกระสุนใส่กันโดยไม่สนใจคนรอบข้างเลยหลังจากที่ตามไล่ล่ากันมาสักพักปรากฏว่าก็เป็นแก๊งของฝั่งรถสีน้ำเงินที่สามารถลงมือจัดการกับแก๊งอริลงไปได้ขณะที่รถฝั่งตรงข้ามก็ได้พุ่งชนกับแท่นปล่อยน้ำจนคนในรถก็ไม่น่าจะเหลือรอดกันมาได้แล้วทางฝั่งไบรอันทันทีที่เห็นรถทั้งสองคันไบรอันเขาก็รีบวิ่งตามมาอย่างสุดชีวิตและก่อนที่แก๊งรถสีน้ำเงินจะขับหนีไปไบรอันเขาก็ได้คว้าท่อนเหล็กแถวนั้นดักฟาดไปที่กระจกรถของมันอย่างเต็มแรงถ้าว่าแค่เหล็กอันเดียวก็คงจะทำอะไรคนในรถไม่ได้อยู่แล้วมีหนำซ้ำพอรู้ว่าถูกดักเล่นงานไอ้พวกคนในรถมันก็ยังหันมาตามล่าไบรอันแทนอีกโชคยังดีในระหว่างทางที่ไบรอันกำลังวิ่งหนีมันก็ได้มีรถโฟล์คลิฟต์ขับสวนทางมาพอดีเหมือนกันพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจเหยียบรถโฟล์คลิฟต์กระโดดขึ้นไปด้านบนเพื่อปล่อยให้รถคันนั้นพุ่งเข้ามาชนรถโฟล์คลิฟต์ที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผนการของไบรอันมันจะได้ผลเพราะว่าไอ้แก๊งค้ายาในรถส่วนใหญ่มันก็ถูกแท่งเหล็กจากรถโฟล์คลิฟต์ฆ่าตายไปจนเกือบหมดแต่แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่รอดตายมาได้ชายลายสักเต็มตัวคนนี้พอเขาลงมาจากรถก็ได้ลงมือใช้ปืนยิงจัดการกับไบรอันก่อนที่เขาจะหนีไปและที่สำคัญถึงแม้ว่าไบรอันเขาจะทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ชายตรงหน้าไบรอันก็เลือกที่จะไม่มอบความปราณีกับเขาเพราะว่ากระสุนนัดที่2จากชายคนนี้มันก็ได้พุ่งเข้ามาที่คอของไบรอันจังหลังจากที่ไบรอันเขาได้ถูกคนจากแก๊งค้ายาเล่นงานที่จริงเขาก็ควรจะตายไปแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเขาเนื่องจากไบรอันเขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลารวมถึงก็ยังโชคดีที่หมอสามารถรักษาบาดแผลเขาได้ภรรยาของไบรอันที่ตามมาทีหลังเธอก็เป็นห่วงสามีของเธอมากๆที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทว่าถึงแม้ไบรอันจะโชคดีรอดตายมาได้แต่เขาก็ต้องมีสิ่งที่แลกและสูญเสียไปเหมือนกันโดยที่สิ่งนั้นมันก็คือเสียงที่เขาไม่สามารถเปล่งออกมาได้อีกเพราะว่าเส้นเสียงของเขาคงจะถูกกระสุนนัดนั้นทำลายไปแล้วไม่ว่าไบรอันเขาจะพยายามตะโกนออกมาสักแค่ไหนมันก็มีเพียงแค่เสียงอันน้อยนิดที่หลุดออกมาจากปากเขาจะเรียกว่าไบรอันกลายเป็นใบ้มันก็คงจะไม่ผิดนะทางฝั่งภรรยาของไบรอันเธอก็คอยดูแลสามีของเธออย่างดีมาตลอดแถมเธอก็ยังซื้อเครื่องขยายเสียงจากลำคอมาให้สามีของเธออีกทว่าพอไบรอันเขาต้องกลายมาเป็นแบบนี้มันก็คงจะไม่แปลกอะไรที่เขาจะรับไม่ได้และคลุ้มคลั่งไปเลยแต่ยังไงภรรยาของเขาก็ยังคอยดูแลเขาอย่างดีมาเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่ไบรอันเขาจะได้กลับบ้านแล้วซึ่งก็เป็นภรรยาของเขาที่เป็นคนขับรถมารับระหว่างทางพระเอกของเราก็ได้เห็นพวกแก๊งค้ายาที่เป็นต้นเหตุเรื่องราวทั้งหมดแต่จะให้เขาในตอนนี้ไปทำอะไรพวกมันก็คงจะไม่ได้เหมือนกันไบรอันเขาเลยทำได้แค่เพียงนั่งเงียบๆอยู่ในรถแค่นั้นมีหนำซ้ำในตอนที่เขากลับมาถึงบ้านแทนที่บ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านอันสงบสุขเหมือนกับเมื่อก่อนแต่พอพวกเขาต้องมาสูญเสียเทเลอร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไป บ้านที่มันเคยแสนอบอุ่น มันก็คงจะไม่มีวันหวนคืนกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วไบรอันกับภรรยาทั้งคู่ต้องทนทุกข์ทรมานกับเรื่องนี้มากๆ โดยเฉพาะไบรอันพระเอกของเราที่ไม่ใช่แค่ต้องสูญเสียลูกชาย แต่ตัวเขาในตอนนี้ก็ต้องกลายมาเป็นคนใบ้ที่พูดไม่ได้แล้ว นั่นเลยทำให้ไบรอันที่ต้องจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกสูญเสียมากมาย เขาก็แต่ดื่มเหล้าย้อมใจอยู่ในห้องทำงานของตัวเองไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งภรรยาสุดที่รักของเขาที่เป็นห่วงตัวเขาเองมากแค่ไหน ทุกครั้งที่เขาต้องทนเห็นข้าวของของเทเลอร์ที่เป็นลูกชาย มันก็อดคิดไม่ได้ว่าลูกชายสุดน่ารักของเขายังมีชีวิตอยู่ทว่าพอลืมตาตื่นขึ้นมาไบรอันก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะว่าสิ่งที่เขาได้เห็นมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น และด้วยความทรงจำอันหม่นหมองไบรอันเขาก็เลยมานั่งสูดอากาศที่หน้าบ้าน แต่ปรากฏว่าการมานั่งตรงนี้มันก็ทำให้เขาแย่กว่าเดิม เพราะว่ามันก็ทำให้เขาต้องนึกถึงเหตุการณ์ในวันที่เขาสูญเสียเทเลอร์ไป ในวันนั้นไบรอันกับภรรยากำลังสอนลูกปั่นจักรยานอยู่ที่หน้าบ้านอย่างมีความสุข ซึ่งมันก็ควรจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่แสนอบอุ่นสำหรับพวกเขา แต่แล้วจู่ๆรถของแก๊งค้ายาสองคันที่ขับตามไล่ล่ากันมา พวกมันก็ได้ขับผ่านหน้าบ้านของไบรอัน และก็โชคร้ายที่เทเลอร์ได้ถูกลูกหลงจากไอ้ชั่วพวกนี้มันเลยทำให้วันที่ไบรอันเขาควรจะมีความสุขที่สุด กลับกลายเป็นวันที่เขาต้องเสียใจที่สุดแทน พอได้นั่งย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ทั้งความเสียใจและก็ความโกรธแค้นมันก็ได้ก่อขึ้นมาในตัวของไบรอัน จนทำให้เขาตัดสินใจได้ว่าจะต้องหาทางทำทุกอย่างล้างแค้นไอ้พวกแก๊งค้ายาที่พรากลูกชายของเขาไปให้ได้ อันดับแรกพระเอกของเราก็ไม่รีรอ เขาได้เข้ามาหานักสืบเดนิสที่รับผิดชอบคดีนี้ เพื่อจะขอให้ทางตำรวจเร่งจัดการกับไอ้พวกแก๊งค้ายาให้เร็วที่สุด แต่ทว่าในตอนที่ไบรอันมาถึงเดนิสเขาก็ไม่อยู่ห้อง ระหว่างที่ไบรอันกำลังนั่งรอ เขาก็เลยเห็นภาพของไอ้พวกแก๊งค้ายามากมายที่ถูกแปะติดกับกำแพงเอาไว้ ด้วยความโกรธไบรอันก็ได้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปพวกมันเอาไว้ด้วย และก็ดูเหมือนว่าหนึ่งในนั้นมันจะมีรูปถ่ายของเพลเยอร์หัวหน้าแก๊งค้ายาที่เป็นคนลงมือยิงไบรอันด้วย หลังจากได้เห็นใบหน้าของชายคนนี้อีกครั้ง ในท้ายที่สุดมันก็ทำให้ไบรอันตัดสินใจได้ ว่าเขาจะไม่รอให้กฎหมายจัดการกับพวกมัน แต่จะเป็นตัวเขานี่แหละที่จะล้างบางพวกมันให้หมดไปเอง หลังจากถ่ายรูปเสร็จพระเอกของเราก็ได้ลงลิฟต์ไป โดยเขาก็เลือกที่จะไม่รอคุยกับเดนิสแล้ว ทางฝั่งเดนิสที่กลับมาถึงห้องพอดี เขาก็เหลือบไปเห็นไบรอันที่ลงลิฟต์ไปเหมือนกัน แต่เดนิสที่คิดว่าไบรอันคงตัดใจไปแล้ว เขาก็เลยยังไม่ได้ติดต่อไปหาพระเอกของเราในตอนนี้ ส่วนทางด้านไบรอันเมื่อตัดสินใจได้แล้ว ว่าเขาจะต้องจัดการกับพวกมันเพื่อล้างแค้นให้กับเทเลอร์ให้ได้ เขาก็เลยเอารูปคนในแก๊งของเพลเยอร์ที่ถ่ายมาได้ รวมถึงข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแก๊งของเพลเยอร์มาติดกับกำแพงเอาไว้ สิ่งเหล่านี้มันจะได้เป็นแรงผลักดันให้กับเขา เดินหน้าหาทางจัดการกับพวกมันให้ได้นั่นเอง อีกทั้งไบรอันก็ยังกำหนดวันเอาไว้ด้วย ว่าเขาจะล้างบางพวกมันให้หมดก่อนวันคริสต์มาส พระเอกของเราตั้งใจจะใช้เวลา 9 เดือนที่เหลือ ฝึกฝนร่างกายของตัวเองให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำลัง พระเอกของเราก็ออกกำลังกายอย่างสุดชีวิต ด้านทักษะการต่อสู้ไบรอันก็ดูจากคลิปสอน พร้อมกับลงมือฝึกฝนอย่างเคร่งครัด เรื่องรถที่ต้องเตรียมมาไว้ต่อกรกับพวกมัน ไบรอันก็รู้ดีว่าเขาต้องใช้รถที่แรงและดีพอสมควร เพราะว่าเขาก็เคยเห็นมันกับตาตัวเองมาแล้ว ไบรอันเขาก็เลยไปซื้อรถที่เหมาะคันนึงมา แถมเขาก็ยังใช้ทักษะการช่างของตัวเอง ปรับแต่งรถคันนี้ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ถึงขนาดที่ติดเสื้อกันกระสุนเอาไว้ในรถเลยด้วย และอย่างสุดท้ายการจะรับมือกับแก๊งค้ายาที่อันตรายแบบนั้น มันก็คงจะหนีเรื่องปืนที่เป็นอาวุธไปไม่พ้น พระเอกของเราก็เลยเลือกโรงเรียนคอร์สสอนยิงปืนไปเลย แต่ด้วยความที่มันก็เป็นครั้งแรกของเขา การที่ไบรอันจะยิงไม่โดนเป้ามันก็คงจะไม่แปลกอะไร แต่ยังไงซะในเมื่อมันก็จำเป็น ไบรอันเขาก็เลยหาซื้อปืนเตรียมรอเอาไว้ก่อนเลยทว่าระหว่างที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการล้างแค้น โดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างสักอย่าง ไม่เว้นแม้กระทั่งภรรยาของตัวเอง สุดท้ายมันก็เลยทำให้ภรรยาของไบรอันทนต่อไปไม่ไหว เธอก็เลยเลือกขอห่างกับไบรอันสักพักไบรอันที่ต้องมาเสียทั้งลูกชายแล้วก็ภรรยาเขาไปอีกความแค้นในใจของเขาที่มีต่อไอ้พวกนั้นมันก็ยิ่งมากกว่าเดิมพระเอกของเราก็เลยใช้เวลาที่มีทั้งหมดคอยหมั่นฝึกฝนทักษะต่างๆที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมการฝึกการต่อสู้การขับรถหรือแม้กระทั่งการยิงปืนไบรอันก็ทำทุกอย่างเต็มที่ทั้งนั้นวันเวลามันก็ได้ล่วงเลยผ่านมาเรื่อยๆจนในตอนนี้มันก็ผ่านจากเดือนเมษามาถึงเดือนตุลาแล้วในเมื่อมันก็ใกล้ถึงวันลงมือเต็มทีไบรอันเขาก็เลยออกไปเก็บข้อมูลของพวกแก๊งเพลเยอร์มาบ้างซึ่งไบรอันก็รู้ว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันกบดานกันอยู่ที่ตึก SNC พระเอกของเราก็เลยมาถ่ายรูปพวกมันเก็บเอาไว้และในการถ่ายรูปครั้งนี้มันก็ทำให้ไบรอันได้รู้ว่าสมาชิกในแก๊งมีใครบ้างพวกมันมีจำนวนเท่าไหร่และมีอาวุธมากแค่ไหนรวมถึงที่สำคัญที่สุดใครเป็นคนดูแลเรื่องเงินให้กับพวกมันไบรอันเขาล้วนถ่ายรูปภาพทั้งหมดเก็บมาเป็นอย่างดีและหลังจากนั้นเขาก็กลับมาฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมจนกระทั่งในท้ายที่สุดไบรอันก็สามารถขับรถได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นตอกซอกซอยที่เล็กแค่ไหนเขาก็สามารถขับเข้าไปได้ทั้งนั้นเรื่องการยิงปืนเขาก็ยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำมีหนำซ้ำก็ยังสามารถยิงได้ทั้งสองมือเลยด้วยเรียกได้เลยว่าไบรอันในตอนนี้เขาก็โหดและพร้อมมากๆและต่อมาในวันหนึ่งก่อนจะถึงวันลงมือพระเอกของเราที่มาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้เจอเข้ากับเด็กคนหนึ่งที่เหมือนกับเทเลอร์ลูกชายเขามากๆไบรอันที่คิดถึงลูกชายอย่างสุดหัวใจเขาก็เลยเผลอตัวเข้าไปกอดเด็กหนุ่มคนนี้เอาไว้แต่แม่ของเด็กหนุ่มที่ไม่รู้ว่าไบรอันเป็นใครเธอก็วิ่งเข้ามาอุ้มลูกชายตัวเองหนีไปซะก่อนมันก็เลยยิ่งทำให้ไบรอันเขาเสียใจมากกว่าเดิมไปอีกแต่ทว่าดูเหมือนโชคมันก็จะเข้าข้างเขาอยู่เพราะว่าในตอนที่ไบรอันกำลังเก็บของพระเอกของเราก็เหลือบไปเห็นลูอิสมือขวาของเพลเยอร์ชายคู่แค้นของเขาที่ไบรอันตั้งใจจะจัดการกับมันให้ได้ไม่หนำซ้ำเพลเยอร์มันก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยไบรอันที่รอโอกาสนี้มานานเขาก็เลยชักมีดที่พกมาด้วยขึ้นมาโดยหวังจะฆ่าเพลเยอร์ลงตรงนี้เพื่อล้างแค้นให้กับลูกชายของเขาแต่แล้วไบรอันเขาก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าไอ้เจ้าเพลเยอร์ที่สุดแสนจะชั่วช้ามันก็กำลังแจกเงินให้กับเด็กๆผู้ยากไร้ที่วิ่งรายล้อมเต็มตัวของมันไปหมดไบรอันเขาก็เลยไม่เข้าใจและสับสนมากๆว่าไอ้เจ้าเพลเยอร์มันเป็นคนยังไงสุดท้ายไบรอันก็เลยเลือกเก็บมีดของเขาไปก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันก็ยังสมควรตายอยู่ดีเพราะก่อนที่พวกมันจะไปรูอิสพร้อมกับแฟนสาวของเพลเยอร์ก็ยังมาทำร้ายไบรอันที่เผลอบังเอิญเดินไปชนแถมยังเทไอศครีมมาราดใส่เขาด้วยความสมเพชอีกทั้งหมดทั้งมวลไบรอันเขาก็เลยเข้าใจว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันมีแต่ความชั่วไม่มีความดีปะปนอยู่ในตัวอยู่แล้วพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจเอาไว้เลยเขาจะเป็นคนที่ล้างบางพวกมันให้หมดเองถัดมาไบรอันก็ได้แอบปีนเข้ามาในบ้านของคนที่ดูแลเงินให้แก๊งเพลเยอร์ซึ่งพอเจอตัวไบรอันก็ได้จัดการกับชายคนนี้และเขาก็ได้จับมันมาทรมานที่บ้านเพื่อให้มันเขียนข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแก๊งเพลเยอร์บอกกับเขาว่าถึงแม้ไบรอันเขาจะเล่นบทโหดทรมานชายคนนี้ไปสักแค่ไหนชายที่ดูแลเงินให้กับแก๊งของเพลเยอร์ก็ยังไม่ยอมปริปากบอกอะไรไบรอันออกมาอยู่ดีมีหนำซ้ำในตอนที่ไบรอันเขาปักมีดลงไปที่โต๊ะเพื่อการขู่เจ้าหมอนี่ก็ยังฉวยโอกาสเล่นงานไบรอันพร้อมกับใช้มีดที่ไบรอันเขาปักเอาไว้ตัดเชือกออกและก็ยังหยิบมีดหันมาทำร้ายไบรอันที่พยายามจะหยุดเขาอีกซึ่งพอได้มีอาวุธอยู่ในมือการจะจัดการกับเจ้าหมอนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้วและอีกอย่างไบรอันก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่เพิ่งจะมาเอาจริงเอาจังเรื่องการต่อสู้แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นมันเลยทำให้ไบรอันเขาต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะคว้าได้นำมาเป็นอาวุธต่อกรกับชายคนนี้ทั้งหมดทั้งสองได้ใช้เวลาต่อสู้กันอย่างทุลักทุเลอยู่นานและก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีฝ่ายไหนที่ยอมใครทั้งนั้นเนื่องจากพวกเขาก็มีชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันอยู่นั่นเองจนกระทั่งในท้ายที่สุดไบรอันก็สามารถจับชายคนนี้ทุ่มลงไปใส่โต๊ะกินข้าวกลางบ้านของเขาบวกกับที่ทั้งคู่ก็ต่อสู้กันมาอย่างหนักหนามากๆชายที่ดูแลเงินให้กับเพลเยอร์ก็ได้ลุกขึ้นมาอีกไม่ไหว และถัดมาหลังจากที่พระเอกของเราสามารถจัดการกับชายคนนี้ลงไปได้ ในคืนนี้เองมันก็เป็นวันที่ไบรอันเขาได้กำหนดเอาไว้ว่าจะไปล้างบางแก๊งของเพลเยอร์ให้มันหมดสิ้นไปซะไบรอันเขาได้เตรียมตัวโดยการสวมเสื้อเกราะเรื่องอาวุธเขาก็เตรียมไปพร้อมไม่ว่าจะเป็นระเบิดปืนคู่หรือแม้กระทั่งปืนลูกซองเขาก็มีและแล้วเมื่อเขาเตรียมทุกอย่างจนพร้อมก่อนจะไปออกล่าไอ้พวกชั่วเพื่อล้างแค้นให้กับลูกชายไบรอันก็ได้แวะเข้ามาที่ห้องของเทเลอร์เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งข้าวของมากมายที่อยู่ภายในห้องนี้มันก็ทำให้เขาย้อนนึกถึงความสุขที่เคยมีอยู่ในอดีตแต่ทว่าในตอนนี้มันกลับไม่มีอีกแล้วระหว่างนั้นไบรอันก็ได้เหลือบไปเห็นเครื่องเล่นเพลงที่เขาเคยได้มอบให้กับลูกชายเอาไว้สิ่งนี้มันเปรียบเสมือนตัวแทนลูกชายเขาพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจหยิบมันติดตัวไปด้วยหลังจากนั้นไบรอันก็ได้แวะไปดูภรรยาว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างซึ่งพอเขาได้มาเห็นกับตาดูเหมือนว่าเธอก็ยังสบายดีอยู่และเธอก็คงจะคิดถึงลูกชายไม่ต่างไปจากเขาเนื่องจากภรรยาของไบรอันก็กำลังวาดภาพของเทเลอร์อยู่สุดท้ายพอวางใจได้แล้วว่าคนที่เขารักไม่ได้มีปัญหาอะไรไบรอันเขาก็ได้แวะมาที่หลุมศพของลูกชายเพื่อเอาของขวัญที่เขาเคยตั้งใจจะมอบให้นำมาแกะให้กับลูกชายของเขาได้เล่นตามที่ตัวเขาเองเคยตั้งใจเอาไว้ถัดมาในเมื่อเรื่องของครอบครัวมันจบลงไปแล้วไบรอันเขาก็ได้เริ่มแผนการล้างบางแก๊งของเพลเยอร์ทันทีโดยอันดับแรกเขาก็ได้เอาตัวชายที่ดูแลเงินให้กับแก๊งของเพลเยอร์จับมันมาส่งให้ถึงหน้าประตูบ้านของเดนิสพร้อมกับได้แนบการ์ดวันคริสต์มาสที่มีโน้ตเขียนเอาไว้ว่าสิ่งที่เดนิสเขาควรจะทำมันจะต้องจบลงคืนนี้ซึ่งภายในซองการ์ดมันก็มีแฟลชไดรฟ์อันนึงถูกใส่มาด้วยเดนิสก็เลยทำการเปิดดูไฟล์ในนั้นตัวเขาก็เลยได้เจอกับข้อมูลของแก๊งเพลเยอร์ที่ไบรอันเขาได้ใช้เวลารวบรวมมันอยู่ตั้ง9 เดือนทั้งข้อมูลว่าภายในแก๊งมีใครอยู่บ้างพวกนี้เกี่ยวข้องกันยังไงตำแหน่งส่งของเส้นทางที่ใช้ส่งโรงงานผลิตมันอยู่ตรงไหนและที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลที่ไบรอันสามารถรีดมันมาจากชายที่ดูแลเงินให้กับแก๊งของเพลเยอร์ได้เรียกได้เลยว่าข้อมูลที่ไบรอันเขารวบรวมมาทั้งหมดมันก็เพียงพอที่จะให้เดนิสเขาสามารถจับกลุ่มแก๊งของเพลเยอร์ได้แล้วส่วนทางด้านไบรอันในเวลาเดียวกันนั่นเองระหว่างที่เขากำลังขับรถวนอยู่รอบๆเมืองพระเอกของเราที่ดักฟังวิทยุของตำรวจก็ได้ยินมาว่าที่บาร์มาตินมันมีพวกแก๊งค้ายากำลังอาละวาดอยู่ซึ่งเจ้าพวกนั้นก็เป็นคนของแก๊งเพลเยอร์ที่กำลังทำร้ายคู่รักสองคนอยู่เพื่อขโมยเงินนั่นเองพอมาถึงไบรอันที่ได้เห็นความชั่วช้าของไอ้เจ้าพวกนี้มันก็ทำให้เขาทนดูต่อไปไม่ไหวซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะหนีไปไบรอันก็ได้ขับรถมาเบียดพวกมันไว้กับกำแพงและเขาก็ได้ใช้มีดที่พกมาด้วยแทงจัดการกับพวกมันอย่างไม่ยั้งมือส่วนอีกคนหนึ่งที่เกาะหลังคารถเขาอยู่ไบรอันก็ได้แย่งปืนมาจากมือของเจ้ามานันและก็ใช้มันปิดชีพของชายคนนี้อย่างโหดเหี้ยมในตอนนี้พระเอกของเราได้เริ่มลงมือจัดการกับแก๊งของเพลเยอร์แล้วทว่ายังไงมันก็เป็นการฆ่าคนครั้งแรกของเขาด้วยความที่ไบรอันเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนนั่นก็เลยทำเอาไบรอันเขาอ้วกออกมาเลยแต่แล้วพออาการของไบรอันเริ่มดีขึ้นมาพระเอกของเราก็ได้เริ่มแผนการล้างบางแก๊งของเพลเยอร์ต่อทันทีโดยที่ไบรอันเขาก็ได้ส่งนิ้วของสองคนนี้กลับไปให้เพลเยอร์ได้เห็นเพื่อให้เพลเยอร์เขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นฝีมือของแก๊งคู่อริที่ต้องการเปิดสงครามระหว่างแก๊งกับพวกเขาทันทีที่เพลเยอร์เขารู้เรื่องเพลเยอร์ที่โกรธจัดก็เลยสั่งให้ลูกน้องเอาคืนทันทีในไม่ช้าสงครามแลกกระสุนระหว่างแก๊งค้ายาทั้งสองแก๊งมันก็เลยเริ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายต่างสาดกระสุนใส่กันอย่างไม่ห่วงชีวิตขณะที่ว่าตำรวจที่จะเข้าไปจัดการกับเรื่องนี้ก็ยังไม่สามารถรับมือกับความคลุ้มคลั่งของแก๊งค้ายาได้เลยเหล่าบรรดาตำรวจที่ถูกส่งไป พวกเขาก็ต่างถูกลูกหลงจนบาดเจ็บและไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น พวกเขาทำได้แค่เพียงเรียกขอกำลังเสริมให้มาช่วย แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะอันตรายเกินไป ในตอนนี้เองฝั่งกำลังเสริมก็เลยไม่กล้าทำอะไรมากนัก ฝั่งไบรอันที่ดักฟังวิทยุและรู้ว่าตรงนี้มันเกิดการปะทะกัน พระเอกเราก็ไม่รีรอรีบบึ่งรถมาที่นี่ พร้อมกับอาวุธปืนครบมือที่จะมาจัดการกับไอ้พวกชั่ว ตัวไบรอันที่เห็นตำรวจหญิงคนหนึ่งกำลังแย่เขาก็เลยขับรถเข้าไปกลางดงของพวกแก๊งค้ายา หลังจากนั้นเขาก็ได้drift รถเป็นวงกลม และก็ได้ใช้ปืนในมือยิงจัดการกับพวกแก๊งค้ายาไปทีละคนเรื่อยๆ ซึ่งด้วยความที่ก่อนหน้านี้ไบรอันเขาก็ทุ่มเทฝึกฝนการขับรถ และการซ้อมยิงปืนมาเป็นอย่างดี มันเลยทำให้เขาในตอนนี้เปรียบเสมือนมัจจุราชที่กำลังตามมาคิดบัญชีแค้นกับพวกแก๊งค้ายาเลยก็ว่าได้ ระหว่างที่ไบรอันเขากำลังวนรถเก็บลูกน้องของเพลเยอร์ไปแบบไม่ซ้ำหน้า ลูกน้องของเพลเยอร์คนหนึงก็ได้ถ่ายวิดีโอส่งไปให้เพลเยอร์ดู ฝั่งเพลเยอร์ก็ได้รู้ตัวแล้วว่ามีใครบางคนกำลังตามเก็บลูกน้องเขาอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้เพลเยอร์เขาหัวร้อนสุดๆไปเลย ทางด้านไบรอันพอคิดว่าตัวเองจัดการกับแก๊งค้ายาได้เยอะแล้ว พระเอกของเราก็ตัดสินใจเปิดประตูรถเพื่อจะช่วยตำรวจหญิงคนนี้ขึ้นมา แต่สุดท้ายก็โชคไม่ดีที่เธอได้ถูกยิงเข้าอีก นี่ก็เลยทำให้ไบรอันเขาเข้าใจว่าการช่วยเหลือคนมันคงไม่ใช่หน้าที่ของเขา ไบรอันที่กำลังฟิวส์ขาดจัดๆเขาก็เลยไล่จัดการกับลูกน้องของเพลเยอร์ที่เหลือต่อ และหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าคนที่ถ่ายคลิปส่งไปให้เพลเยอร์ดูด้วย ไบรอันที่เห็นว่าเจ้าหมอนี่ได้ส่งคลิปให้กับเพลเยอร์ดู เขาก็เลยถ่ายคลิปในตอนที่เขาจัดการกับชายคนนี้ส่งไปให้ดูด้วย เพื่อเป็นการบอกให้ไบรอันรู้เอาไว้ ว่าอีกไม่นานมันจะต้องถึงตาของแกแน่ๆ ฝั่งเพลเยอร์ที่รู้จักวิดีโอ ว่าไอคนที่กำลังตามรังควานแก๊งของเขา ก็คือไบรอันคนที่เขาเคยจัดการไปก่อนหน้านี้ เพลเยอร์ก็เลยข้อความไปบอกลูอิสมือขวาของเขาที่กำลังจัดการกับแก๊งคู่อริอย่างโหดเหี้ยมอยู่ ว่าถ้าเกิดลูอิสเก็บไอ้เจ้าหมอนี้ได้เขาจะให้5,000เหรียญเลย ทางด้านลูอิสที่ตบปากรับงานมา เขาก็เลยออกตามไล่ล่าไบรอันตามคำสั่งของเจ้านาย จนกระทั่งในที่สุดลูอิสเขาก็ขับรถมาเจอกับรถของไบรอันพอดี ลูอิสก็เลยเปิดฉากขับรถเล่นงานไบรอันไปในทันทีเลย โชคยังดีที่พระเอกของเราสามารถตั้งตัวได้ทันเวลา ไบรอันก็เลยยังพอรับมือกับคนของลูอิสที่กำลังตามไล่ล่าเขาได้อยู่ ไม่หนำซ้ำเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกล่าอยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าระหว่างการถูกตามล่าไบรอันก็ได้จัดการกับพวกมันไปเยอะอยู่เหมือนกัน และถึงแม้ไบรอันจะเจอพวกส่งยาที่จอดรถขวางทางเขาอยู่ พระเอกของเราก็ยังเลือกฆ่าพวกมันทั้งหมดไม่ไว้ชีวิตใครทั้งนั้น และแล้วสุดท้ายหลังจากที่ไบรอันเขาได้หนีพวกลูอิสมาสักพัก ไบรอันเขาก็ได้ใช้ทักษะการขับรถของตัวเอง หลอกให้ลูอิสขับเข้ามาชนกับรถกระบะที่ขวางหน้าเขาอยู่ ลูอิสที่ไม่ทันสังเกตก็เลยขับเข้ามาชนอย่างจัง จนรถของเขาได้พลิกคว่ำหลายตลบไปเลย ลูอิสที่เกือบจะตายไปแล้วเขาก็ได้กระเสือกกระสนออกมาจากรถด้วยท่าทีที่ทรมานมากๆ ส่วนทางด้านไบรอันพอเขาจัดการกับพวกของลูอิสไปได้ ตัวเขาเองก็มานั่งพักหายใจหายคออยู่พักหนึ่งจนกระทั่งพอไบรอันได้เห็นจากโทรศัพท์ของลูกน้องเพลเยอร์ที่เขาหยิบติดมาด้วย ว่าเพลเยอร์ได้เรียกลูกน้องทั้งหมดให้กลับไปรวมตัวกันพระเอกของเราก็ได้ลุกขึ้นมาที่มอเตอร์ไซค์ที่เขาได้เตรียมเอาไว้ขับตามไปพวกแก๊งค้ายาเข้าไปที่ฐานของเพลเยอร์ซึ่งไบรอันเขาก็ขับเข้ามาทันก่อนที่ประตูมันจะปิดพอดี และพอเข้ามาได้ไบรอันเขาก็ทิ้งรถพร้อมกับหยิบปืนขึ้นมายิงจัดการกับศัตรูตรงหน้าเขาอย่างเต็มที่ไบรอันเขาได้ใช้ปืนลูกซองในมือยิงจัดการกับพวกมันไปทีละคนทีละคน และด้วยความที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขามันก็มีน้ำมันรั่วออกมาไบรอันก็ได้ฉวยโอกาสยิงไปที่รถมอเตอร์ไซค์จนทำให้มันได้เกิดการระเบิดเผาลูกน้องของเพลเยอร์ไบรอันเขาก็เลยใช้จังหวะนี้วิ่งขึ้นมาด้านบน และก็ได้ยิงจัดการกับทุกคนที่พยายามจะขวางเขาทางฝั่งเพลเยอร์เขาก็ได้ส่งลูกน้องจำนวนไม่น้อยพากันวิ่งกรูลงมาเพื่อหวังจะฆ่าไบรอันศัตรูของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะมีกี่คนที่วิ่งมาเผชิญหน้ากับไบรอัน ทุกๆคนก็ล้วนถูกไบรอันยิงสวนและฆ่าทิ้งเรียงตัวไปทั้งนั้น และถึงแม้จะมีบางตอนที่ไบรอันเขาถูกยิงเหมือนกัน แต่ในท้ายที่สุดไบรอันเขาก็สามารถฝ่าลูกน้องของเพลเยอร์เข้ามาถึงด้านในได้จนได้ แถมก่อนที่เพลของเราจะเข้าไปจัดการกับเพลเยอร์เป็นคนสุดท้าย เขาก็ยังรอบคอบวางกับดักระเบิดเส้นลวดเอาไว้ด้วย แต่แล้วก่อนที่ไบรอันจะเข้าถึงตัวของเพลเยอร์ศัตรูคู่แค้นของเขา ปรากฏว่าลูอิสที่ยังไม่ตาย เจ้าหมอนี่มันก็ได้โผล่เข้ามาขวางไบรอันเอาไว้ อีกทั้งลูอิสที่แค้นไบรอันจะจัดยังไงเขาก็จะไม่ยอมให้ไบรอันลอยไปได้อย่างแน่นอน ลูอิสก็เลยจัดการลากไบรอันเข้ามาซ้อมในห้อง และเนื่องจากสภาพของไบรอันในตอนนี้มันก็อ่วมหนักมากๆแล้ว การที่ไบรอันจะต้องรับมือกับลูอิสที่กำลังคลั่งมันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แถมระหว่างที่ไบรอันกำลังต่อสู้กับลูอิสอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่นั้น มันก็ยังมีลูกน้องของเพลเยอร์ที่เหลือตามมาสมทบอีก โชคยังดีกับดักระเบิดที่ไบรอันเขาได้วางไว้ก่อนหน้านี้ ก็ยังพอสกัดคนของเพลเยอร์เอาไว้ได้อยู่ แต่กลับกันตัวเขาเองที่กำลังถูกลูอิสอัดอยู่ฝ่ายเดียว ในตอนนี้ก็ถือว่าเขากำลังเข้าตาจนสุดๆเลย ลูอิสเขาได้ไล่กระทืบไบรอันอย่างหนักหน่วง ขณะที่ทะลุเข้ามาในห้องเก็บปืนที่อยู่ข้างๆเลยด้วย แถมพอเขาเห็นปืนที่อยู่ตรงหน้า ลูอิสก็รีบหยิบปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่ไบรอันอีกทำเอาเพของเราต้องวิ่งหนีลูกกระสุนอย่างสุดชีวิต ซึ่งในตอนที่ไบรอันเขาวิ่งอ้อมหลบกระสุนของลูอิส ไบรอันเขาก็ได้หยิบปืนพร้อมแม็กที่วางอยู่ติดมือมาด้วย สุดท้ายพอกระสุนของลูอิสหมด พระเอกของเราที่พุ่งเข้าไปจัดการกับลูอิสก็ได้ใช้โอกาสนั้นใส่แมกกาซีนเข้าไปในปืน และก็ได้ลงมือยิงจัดการกับลูอิสลงตรงนี้ไปเลยทว่าถึงแม้ไบรอันจะสามารถจัดการกับลูอิสลงไปได้ มันก็ยังไม่วายที่จะมีลูกน้องของเพลเยอร์ตามมาเล่นงานเขาอีก ซึ่งก่อนที่เจ้าพวกนี้มันจะเข้าถึงตัวของไบรอันที่สภาพไม่พร้อมสู้มากๆ นักสืบเดนิสที่แอบตามเข้ามาในนี้เหมือนกัน เขาก็ได้เป็นคนจัดการยิงสกัดลูกน้องของเพลเยอร์เอาไว้ โดยที่ฝีมือของเดนิสก็ถือว่าเฉียบขาดไม่ได้ต่างไปจากไบรอันเลย อีกทั้งพอทั้งสองคนได้มาเจอหน้ากัน ต่างฝ่ายก็รู้ซึ่งกันและกันว่าพวกเขาต้องการอะไร ไบรอันกับเดนิสก็เลยเลือกจะร่วมมือกันไปจัดการกับเพลเยอร์ แต่ปรากฏว่าก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าถึงตัวของเพลเยอร์ได้ แฟนสาวของเพลเยอร์ที่กำลังคลั่งสุดๆ เธอก็ได้โผล่มาพร้อมกับใช้ปืนกลในมือสาดกระสุนขวางทางไบรอันกับเดนิสเอาไว้ และด้วยความที่ปืนของเธอมันก็รัวมากๆ ไบรอันกับเดนิสก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรกันเลย แถมในตอนที่พวกเขาจะอาศัยจังหวะในตอนที่เธอเปลี่ยนแม็กทั้งสองคนที่คิดตื้นเกินไปก็ยังถูกเธอยิงจนบาดเจ็บอีก แต่ทว่าจากการที่เดนิสเสียสละยื้อเวลาเอาไว้ให้ นั่นก็เปิดโอกาสให้ไบรอันสามารถเข้าถึงตัวผู้หญิงคนนี้จนได้ทว่าไบรอันเขาก็ยังถูกมารยาของผู้หญิงคนนี้หลอกอยู่ดี พระเอกของเราก็เลยเลือกที่จะไม่ลงมือกับเธอ จนกลายเป็นตัวเขาเองที่ถูกแฟนสาวของเพลเยอร์ยิงสวนกลับมาจนบาดเจ็บหนักไปเลย และก่อนที่เธอจะลงมือปิดฉากจัดการกับไบรอันก็เป็นเดนิสที่เกือบจะตายอยู่แล้ว เขาก็เป็นคนที่ช่วยไบรอันเอาไว้อีกรอบนึง รวมถึงเขาก็ยังบอกให้ไบรอันที่ปางตายไม่ต่างจากเขาเข้าไปจัดการกับเพลเยอร์เพื่อสะสางหนี้แค้นซะ ฝั่งไบรอันก็เลยหอบสังขารที่แทบจะเดินอีกไม่ไหว เดินเข้าไปหาเพลเยอร์ที่กำลังรอเขาอยู่ทว่ามีหรือไงที่เพลเยอร์จะรอให้เขามาจัดการกับตัวเอง เพราะว่าทันทีที่เขาเห็นไบรอันเดินเข้ามา เพลเยอร์ก็ได้สาดกระสุนไปใส่ไบรอันอย่างไม่ยั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งไบรอันเขาจะไม่ได้กลัวตายสักนิด และนั่นก็คงมาจากในใจเขาที่มีความแค้นให้กับเพลเยอร์อย่างเดียว แต่ยังไงซะเพลเยอร์เขาก็ไม่สน เพราะว่าอีกเดี๋ยวเขาก็จะฆ่าไบรอันลงตรงนี้แล้วทว่าก่อนที่เพลเยอร์จะได้ลงมือ เดนิสก็เป็นคนยิงขวางเขาเอาไว้ ไบรอันก็เลยใช้โอกาสที่เดนิสสร้างให้ กระโจนเข้าไปซัดเพลเยอร์ด้วยความแค้นทั้งหมดที่มี สุดท้ายแล้วเพื่อจบเรื่องราวทั้งหมดไบรอันก็เลยลงมือจัดการกับเพลเยอร์ที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขาด้วยเนื้อมือของเขาเอง จนกระทั่งเมื่อลมหายใจของลูอิสมันได้หมดลงไป ทั้งไบรอันแล้วก็เดนิสที่สภาพสะบักสะบอมมากๆทั้งคู่ก็ได้ทิ้งตัวลงนอนกับพื้นเพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็จะได้พักแล้วและหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ภรรยาของไบรอันที่เธอได้มาเยี่ยมหลุมศพของเทเลอร์ผู้เป็นลูกชายจนทำให้เธอได้มาเจอกับของขวัญที่ไบรอันเป็นคนเอามาให้รวมถึงจดหมายที่ไบรอันเขาทิ้งเอาไว้ซึ่งเนื้อหาในจดหมายไบรอันก็ได้บอกกับเธอว่าเขาขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยแต่ในเมื่อตัวเขาเลือกแบบนี้แล้วเขาก็อยากให้เธอรู้เอาไว้ว่าตัวเขาเองรักภรรยากับเทเลอร์มากแค่ไหนและเขาก็ขอโทษด้วยที่ถ้าเกิดเรื่องนี้มันจบลงเมื่อไหร่ไบรอันก็คงจะไม่มีโอกาสมาเจอกับเธออีกแล้วภรรยาของเทเลอร์ได้อ่านจดหมายทั้งหมดพร้อมกับน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาก่อนที่เธอจะทิ้งจดหมายฉบับนี้เอาไว้และตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Silent Night หนังแอคชั่นสุดมันที่แทบทั้งเรื่องจะไม่คุยกันเลยซึ่งในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.3 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato 58% นะครับถือว่าเป็นหนังแอคชั่นที่มันอีกเรื่องหนึ่งมากๆยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปหาดูกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ